เครื่องจักรกลขนาดใหญ่เร่งรื้อฝายเก่าหน้าประตูระบายน้ำบ้านบัวตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงที่นครราชสีมาครับหลังมีการทำประชาคมชาวบ้านในพื้นที่และเห็นด้วยให้รื้อฝายเก่าซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูงเพราะไม่สามารถระบายน้ำไปท้ายน้ำได้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 7-10 วันก็จะแล้วเสร็จนะครับนายกิตติกุลเสภาศรีราพรผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมาบอกว่าหลายหน่วยงานได้ร่วมกันวางแผนป้องกันน้ำท่วมในเขตลุ่มน้ำลำเชียงไกรในพื้นที่โนนไทยและโนนสูงเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำท่วมปีนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเบื้องต้นอย่างที่เห็นนะครับว่าเขารื้อถอนฝายเก่าที่ไม่ใช้แล้วในหลายอำเภอตอนนี้ทำไปแล้ว3จุดจากเป้าหมาย5จุดส่วนที่อำเภอโนนสูงยังคงเหลือฝายเก่าคาดว่าจะต้องรื้อถอนอีกที่ตำบลเมืองปราสาทอีก3แห่งตำบลจันอัดอีก6แห่งนะครับอันนี้ยังคงต้องรอทำประชาคมจากชาวบ้านถ้ารื้อถอนทั้งหมดแล้วคาดว่าจะช่วยให้การระบายน้ำลงสู่น้ำมูลทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ